สวัสดีค่ะ พบกันกับต่ายนะคะใน channel Sweet Sugar ค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็จะชวนมาทำน้ำพริกกะปิค่ะ สูตรน้ำพริกกะปิแบบกุ้งสดนะคะ ก็หลายๆคนนะคะ เริ่มนิยมมาทานมากขึ้นแล้ว เพราะว่ารสชาติดีนะคะ อร่อย แล้วก็ได้ทานเนื้อกุ้งด้วยค่ะ ก็ต่ายเห็นนะคะในคลิปเนี่ยเขาทำหลายคนแล้วนะคะ แล้วก็มาแบบได้ลองกินนะคะ แบบว่าแม่สามีบอกว่าทางบ้านเขานะคะทำกินแล้วมันอร่อยดีต่ายก็เลยโอเค มันเป็นไอเดียน้ำพริกกะปิอีกหนึ่งอันนะคะ ที่น่าสนใจ วันนี้นะคะก็เลยเอาสูตรน้ำพริกกะปิกุ้งสดมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย นี่นะคะวัตถุดิบของเราที่จะมาทำน้ำพริกกะปิกุ้งสดนะคะ พร้อมผักต่างๆ เอาไว้ต้มไว้ลวกทานค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอากุ้งอะค่ะมาลวกก่อนนะคะ ใช้กุ้ง100 กรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะคะ กระเทียมไทยค่ะ 1ช้อนโต๊ะหรือประมาณ10กลีบ เราบุๆนะคะ เอาเปลือกออกไปบ้างก่อน ต่อไปนะคะกะปิ วันนี้ต่ายใช้เป็นกะปิตากุ้งไทยนะคะ โขลกกะปิกับกระเทียมนะคะ ให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ใส่กุ้งนะคะลงไปค่ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ เนียนเข้ากับตัวกะปิเลย ประมาณ 3-4 ตัวค่ะ ใส่กะปินะคะ 1ช้อนโต๊ะครึ่ง นี่เราจะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราปรุงรสกันต่อเลย พริกแดงจินดานะคะ หั่นท่อน 2 เม็ด เวลาตำออกมานะคะ พริกจะได้ไม่แตกเป็นกาบใหญ่ค่ะ เราใส่พริกแดงจินดาสีแดงเนี่ยจะช่วยทำให้สีกะปิอะค่ะสวยขึ้น ต่อไปนะคะ พริกขี้หนูหอมค่ะ 5 เม็ด รสชาติก็จะหอมเผ็ดแบบไทยๆค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ 1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาค่ะ 1ช้อนโต๊ะ โขลกให้เข้ากันก่อนนะคะ ใช้น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เกือบ2ลูกนะคะ ถ้าเราอยากให้น้ำพริกกะปิของเรานะคะ มีแบบความน้ำนิดนึงนะคะ ก็เติมน้ำอุ่นลงไปได้ค่ะ สัก1ช้อนโต๊ะนะคะ มะเขือพวงค่ะ นิดนึง เราก็บุพอแตกนะคะ โอเค แค่นี้ค่ะ ส่วนกุ้งสดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ตกแต่งกันข้างหน้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกกะปิกุ้งสดค่ะ เดี๋ยวเรามาลวกผักกันนะคะ วันนี้ผักที่จะลวกก็มีแค่ถั่วฝักยาวนะคะ กับกะหล่ำปี ถั่วฝักยาวเขาก็เอามาม้วนกันเป็นคำๆแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่สะดวกเลย ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดค่ะ ก็ถั่วฝักยาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับน้ำพริกกะปิกุ้งสดของเราค่ะ